สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้จะนำเสนอ พระเนื้อผงสมเด็จทรงหยดน้ำนะครับตาแผ่นดินนะในสมัยยุค รัชกาลที่5นะครับองค์กลางคือองค์ที่มีพุทธคุณนะครับ อันนี้ออกไปทางหนึกนุ่มปูนเปลือกหอยนะครับ ส่วนองค์ซ้ายนี่ ไม่มีพุทธคุณขวานี่น่าจะเป็นเก๊ใหม่นะครับไม่มีพุทธคุณเหมือนกันเนี่ยข้างหลังทำดีเลยนะสวยด้วย นะครับก็อย่างที่ผมบอกไงทุกพิมพ์ทรงของพระ ที่หัวโตสร้างเนี่ยคุณจะ เห็นของเก๊แน่นอนมีของแท้ก็ต้องมีของเก๊นะเดี๋ยวซ้อนกล้องให้ดูนะพระนี่ก็น่าจะจัดอยู่ในพิมพ์พิเศษนะครับ หรืออาจอยู่ในสกุลวังหลังก็ต้องไปผมต้องไปค้นตำราดูอีกทีนะฮะไม่แน่ใจ นะครับแต่ที่แน่ๆคือไม่มีบันทึกในตำราตำหนิเซียนพระพวกเนี้ย คนเล่นก็จะขาดความมั่นใจคนสะสมก็ขาดความมั่นใจนะครับก็เราว่าเอ้ยน่าจะแท้นะอะไรบางคนก็ ไม่เชื่อเฉพาะแค่ตำรานะเพราะว่า วัดระฆังจริงๆมีทั้งหมด164พิมพ์นะครับไม่ใช่มีอยู่แค่4พิมพ์ที่เซียนเขาเล่นหานะเพียงแต่ว่าบางพิมพ์เนี่ย นะไม่มีบันทึกในตำราเป็นตำหนินะของเซียนมาเนี่ยคุณก็ไม่มั่นใจใช่ไหมฮะดังนั้นวิธีการแตะถ่ายพุทธคุณของผมเนี่ยจะช่วยคุณตัดสินพระเหล่านี้ได้พระในมุมมืดของสมเด็จโตพระลึกลับนะที่คุณไม่เคยเจอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ สามารถที่จะถ้าสามารถแตะถ่ายพุทธคุณได้ก็แสดงว่ามีพลังงานพุทธคุณอยู่ในพระเครื่องนั้นนะครับ ก็ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับแล้วก็ใช้วิธีดูความหนึกนุ่มด้วยเอาเดี๋ยวเทียบองค์เก่าๆเก๊เก่า กับแท้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนเก๊ใหม่เนี่ยไม่ต้องไปดูมัน <laughs> มากหรอก นะฮะเห็นไหมฮะ ก็ ฝีมือก็ไม่ปานีเท่าไหร่นะ อันนี้จะชัดเจนเห็นไหมฮะปานีชัดเจนนะ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับเพราะว่าของเก๊บางทีก็ปานีชัดเจนก็มีนะครับ นี่ให้ดูข้างหลัง นะครับก็ เป็นเนื้อเหมือนพระเก๊ทั่วๆไปอันนี้จะเป็นเนื้อเหมือนกับว่า เนื้อหนึกนุ่มปูนเปลือกหอยนะครับเดี๋ยวผมให้เทียบดูกับองค์ เก๊ใหม่แล้วกันนะครับ เทียบกันกับ พระแท้นะครับ ทันไหมเนี่ย2 นาทีกว่าแล้วโอ้ย 5:34นี่เทียบดู อันนี้ก็นะดูดีไหมฮะชัดเจนนะสวยงาม เมื่อเทียบกับของแท้อันนี้ของแท้นะครับ นะ <laughs> อันนี้ก็ ข้างหลังก็เป็นตาแผ่นดินปั๊มลึกนะครับแต่ว่าของแท้เป็นหลังเรียบนะครับ นะครับ